วันนี้ก่อนธรรมชาติเรา <coughs> มาฟังธรรมะใน หัวข้อเรื่อง ยุคศิวิไลจะเกิดขึ้นได้อย่างไร จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ใช่ไหม ใช่ไหมนี่คือคน <coughs> ถามกันมากมายนะมีคนสงสัยว่า ยุคศิวิไลมันจะเกิดขึ้นจริงหรือ มีแต่ข่าวลือมีแต่พยากรณ์มีแต่ พูดโน่นพูดนี่กัน เราต้องดูก่อนว่าคำว่าศรีวิไลคืออะไร คำว่าศรีวิไลคือความสว่างไสว คือความ อยู่ร่วมกัน อย่างสันติสุข ก็เกิดสันติภาพกัน เนี่ยที่พ่อคิดทำแล้วก็คิด กำลังทำอยู่ก็คือการสร้างสันติภาพสู่สันติสุขนั่นแหละคือยุคศิวิไล คือทุกคนต้องอยู่กันอย่างมีความสุข อยู่กับธรรมะ รู้จักธรรมะ อยู่กับธรรมะ ปฏิบัติธรรมกัน ต่างฝ่ายก็ต่างปฏิบัติ อยู่กับคุณงามความดี ต่างฝ่ายก็ต่างสร้างบารมีกัน นี่คือว่า ความศรีวิไลมันก็เกิดขึ้น เรามองให้ดีนะ ถ้าต่างคน นะ ต่างทุกดวงจิตเนี่ย มุ่งตรงต่อนิพพาน มุ่งตรงต่อสันติภาพ มุ่งตรงต่อสันติสุข ทุกอย่างก็จะจบ เพราะคำว่าศรีวิไล คือความสว่างไสว เหมือนสวรรค์บนดิน เข้าใจจุดไหมล่ะ เหมือนสวรรค์บนดิน ต่างฝ่ายก็การสร้างบารมีในการสร้างบารมีอย่าลืมนะทานศีลภาวนาถูกไหม เข้าใจหลักศาสนาพุทธไหม ทานศีลภาวนาเพราะฉะนั้น ถ้าทุกคนอยู่ในเรื่องของทานศีลภาวนา ปัญหาก็จะไม่มี อันนั้นแหละไอ้สิ่งที่ปัญหาไม่มีนั่นแหละนั่นคือว่าศรีวิไล มันจะสวยงามคือความสวยงามความลงตัว ความสมดุล ความเหมาะสม ทุกอย่างมันจะสมบูรณ์หมดเลย นี่เขาเรียกว่าศรีวิไล อันนี้ จะเกิดขึ้นได้ไหม มันต้องเกิดขึ้นได้ มันต้องเกิดขึ้นได้แล้วก่อนที่จะเกิดขึ้นมันมีเหตุการณ์อะไร มันก็ต้องมีเหตุเพศภัยเกิดขึ้นก่อน เพราะคน ทั่วโลกยังไม่เกิดปัญญา ในเมื่อยังไม่เกิดปัญญา ภัยมันต้องเกิดขึ้นขึ้นมา เพื่อให้เราได้เห็นทุกข์ที่แท้จริงมัน ถ้าคนไม่เห็นทุกข์ ถ้าคนไม่ประสบเหตุเพศภัยนี่ คนทั้งหลายก็จะมัวแสวงหาอำนาจ สนองตัณหาตัวเองอยู่ จะเป็นผู้ให้ไม่ได้ เพราะเขายังไม่หวาดกลัวต่อสิ่งใด เขามัวแต่นะมุ่งเน้น มุ่งหา มุ่งแสวงหา มุ่งสะสม เขายังมองไม่ออกเลยว่าเขาจะตายเมื่อไหร่ เขายังมองไม่ออกเลยว่า เขาเกิดมาทำอะไร แล้วเป้าหมายเขาอยู่ที่ไหนกันแน่ อันนี้คืออวิชชาที่ครอบงำคนทั้งโลกตอนนี้ นะ การที่เข้าสู่ยุคศิวิไลเนี่ย นะ มันต้องมีเหตุเภทภัยขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่อปราบอันธพาล ภัยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยคือเพื่อปราบอันธพาล เพื่อปราบคนชั่ว ทำให้ <coughs> คนชั่วทั้งหลาย หวาดกลัว แล้วก็สำนึกผิด นี่หัน กลับจิตกลับใจมาสร้าง หรือว่ามาศึกษา มาเข้าใจธรรมมากขึ้น แล้วก็มาอยู่ในครรลองแล้วก็ครองธรรมมากขึ้น นี่นั่นแหละถ้าเหตุเภทภัยมันผ่านไปแล้วนี่ ยุคนี้ ยุคศิวิไลมันก็จะเกิดขึ้น เพราะทุกคนจะหวาดกลัวเหตุเภทภัยต่างๆ แล้วจะแสวงหา สิ่งทุกเองควรทำคือแสวงหาธรรม แสวงหาหนทางรอด คือขณะที่ ภัยเกิดขึ้นนี่มนุษย์ทั้งหลายที่ยังโง่อยู่ ที่ยังไม่เข้าใจ ก็แสวงหาเครื่องรางของขลังแสวงหา สิ่งโน้นสิ่งนี้ มาเป็นที่พึ่ง เข้าใจจุดไหมล่ะ อย่างเช่นมนตรามั่งอะไรมั่งเยอะแยะไปหมดแหละเครื่องรางของขลัง อันนี้คือ คนที่ยังมีอวิชชาครอบงำอยู่ ซึ่ง สิ่งเหล่านั้น ก็จะช่วยอะไรก็ไม่ได้ เนี่ยพุทธเจ้าถึงหาทางออกให้กับพวกเรา พ่อถึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อ ให้เป็นที่พึ่ง นี่ หนึ่งก็คือปัญญา นี่คือการเป็นที่พึ่งของคนทั้งหลาย หาทางออก นี่ อันแรกที่ทำก็ถือทำให้พวกเราเกิดปัญญาถูกไหม ให้พวกเราเห็นหนทาง ให้พวกเราพึ่งพาตนเองใช่ไหม คือลมหายใจเนี่ย แล้วสามารถอยู่ได้โดยไม่กินข้าวไม่ต้องกินอาหาร หลายวันได้ ฝึกพวกเรา เข้าใจคำว่าฝึกไหม ให้เราแข็งแกร่ง มันเข้าใจกันไหมเนี่ย เรามานั่งบน ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้น วันนี้เราต้องมาคุยกัน ทำไมต้องฝึก ไหนๆได้พูดเรื่องศรีวิไลแล้วอ่ะ ถูกไหมล่ะ ถ้าเราไม่ฝึกเราจะทำได้ไหม เกิดน้ำท่วมมาเนี่ยนั่งอยู่บนหลังคาเนี่ย วันเดียวก็จะตายแล้ว ท้องมันกิ่ว ถูกไหมล่ะ มันไม่ได้กินข้าวอ่ะ แต่ถ้าเราฝึกได้แล้วนี่อาทิตย์หนึ่งเราก็ยังอยู่ได้ อาทิตย์หนึ่งคนจะไม่มาช่วยเราเหรอทุกอย่างมันก็ผ่านไปถูกไหม นี่แหละพ่อถึงพาเราฝึกงดอาหาร ไม่ใช่อวดดีอวดเด่นอวดดัง แต่ฝึกให้พวกเราพึ่งตนเอง เราอยู่บนหลังคาเราจะอ้อนวอนขอร้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยเหรอ อยู่บนหลังคาเราใช้ที่ฟอกลม กินลมกินบุญ ถูกไหมล่ะ จะเข้าใจตรงนี้ไหมล่ะ นั่นคือการฝึก พาพวกเราทำให้รู้จักงดอด อดทนรู้จักความเพียร รู้จักการพึ่งพาตนเอง ไม่ใช่แกล้งพวกเรา ไม่ใช่หลอกใช้พวกเรา ดูให้มันดีนะ ให้พวกเราเข้มแข็ง ให้พวกเราเป็นผู้นำ ข้าวไม่มีกินอาหารไม่มีกิน เรางดได้ให้คนที่มันจะตายคนที่มันหิวอ่ะ กินไปก่อน เสียสละให้เขาก่อน มันไม่ดีกว่าเหรอ ดีกว่าไปแย่งเขาไหม นี่คือการฝึก เข้าใจจุดไหมล่ะ ฝึกให้เราตายก่อนตาย ถ้ามีโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมา ฝึกให้เราเป็นหมอ เพื่อพึ่งพาตนเองไม่ต้องวิ่งไปหายา เราใช้ลมหายใจ ในการบำบัดรักษาเวลาเจ็บไข้ได้ป่วย เข้าใจไหมเนี่ย ฝึกนี่คือการฝึก ถ้าเราอยู่ได้อย่างนี้เนี่ย ภัยพิบัติที่มันผ่านไป เราก็ยังมีชีวิตอยู่ มองเห็นไหมล่ะ คนทั้งหลายก็ล้มหายตายจากไป เพราะเขาไม่ได้ฝึก เพราะเขามัวแต่อ้อนวอนขอร้องสิ่งโน้นสิ่งนี้ให้ช่วย ปัญญามันยังไม่เกิด <coughs> <coughs> เข้าใจจุดที่พูดไหมล่ะ วันนี้เราต้องพูดเรื่องศรีวิไล เพราะเราต้องเป็นต้นแบบเขา ถ้าเราไม่ผ่านวิกฤตตรงนี้แล้ว ชีวิตเราจะอยู่รอดไหม เราห้ามภัยพิบัติไม่ให้เกิดไม่ได้ แต่เราผู้มีปัญญาควรสร้างควรทำควรเตรียมความพร้อม เราไม่ได้ไป บังคับไม่ให้มันเกิด เพราะสงครามโลกก็ดี แผ่นดินไหวน้ำท่วม ไฟไหม้ทุกวันนี้มันเกิดอยู่ตลอดเวลา มันห้ามไม่ได้ แต่สิ่งที่ผู้มีปัญญาทำควรทำ คือเตรียมความพร้อมเอาไว้ นี่แหละที่พ่อพาพวกเราทำอยู่นี่คือเตรียมความพร้อมเอาไว้ ที่พวกเรารักษาโรคได้ทำอยู่ได้แบบพอเพียงพอดี ที่ในหลวงของเราพาพวกเราทำอยู่เนี่ย เพื่อความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สิน มหาเศรษฐีทั้งหลายนั่นน่ะ ถ้าเขาไม่เตรียมความพร้อมเขาก็ตายหมดเหมือนกันนั่นแหละ เพราะภัยเกิดขึ้น คนทั่วโลกย่อมมีอันตรายกันหมดถูกไหมล่ะ คนที่อยู่ได้ก็คือคนที่มีความพร้อม ฟังให้เข้าใจด้วยนี่ คนที่มีความพร้อมเท่านั้นที่จะอยู่ได้ แค่โควิดเกิดขึ้นเนี่ยมันระส่ำระสายไปทั้งโลกเลย แล้วพวกเราล่ะ เห็นหรือยัง พวกเรารักษาได้ไหมโควิดไม่ต้องกินยาเลยใช่ไหม ไม่ต้องฉีดยาก็ดูได้ใช่ไหม นี่แหละคือความพร้อมของพวกเรา มันไม่ใช่มีแค่นี้มันต้องมีอีก มันต้องหนักกว่านี้อีก นี่คือบททดสอบแค่นั้นเอง เพื่อให้พวกเราเกิดปัญญา เพื่อให้เราพร้อมที่จะตั้งรับมัน พร้อมที่จะอยู่ ในอนาคต เพื่อเป็นต้นแบบเป็นต้นบุญของคนอื่นเขา เพื่อเป็นผู้นำเขา เพราะไม่ได้ช่างผู้ตาม คือต้องทำทุกอย่างก่อน ต้องเสียสละก่อน ต้องให้เขาก่อน นั่นคือผู้นำ นอกจากที่พวกเราจะพึ่งพาตนเองแล้วนี่ พ่อยังสร้างที่หลบภัยให้กับพวกเราอีก เพราะทำไมมันต้องเตรียมสิ่งที่หลบภัยสถานที่หลบภัยเอาไว้ ถ้าภัยเกิดขึ้น มันต้องหาที่พึ่ง วิ่งหาที่หลบ แม้แต่ฝนตกมันต้องหลบในบ้านถูกไหม เข้าใจยัง มันต้องหลบอยู่ในร่มใช่ไหม นี่เหตุการณ์ทั้งหลายมันย่อมเกิดขึ้น พอเกิดเหตุการณ์ปุ๊บคนก็หวั่นไหววิ่งหาที่พึ่ง เนี่ยเขาคนมันยังหลงอยู่ แต่สถานที่พึ่งคืออะไร มันเป็นอย่างไร มันต้องเป็นแดนที่มีบุญ อย่างวัดพระแก้วอย่างเงี้ย เห็นไหมล่ะ เวลาเกิดสงครามเนี่ย เห็นไหม คนก็วิ่งไปหลบอยู่ในวัดอย่างเงี้ย เพราะเป็นสถานบุญ ทำไมถึงเรียกว่าสถานบุญ สถานบุญคือสถานที่คนร่วมกันสร้างความดี มันจะวิ่งไปเข้าเธคเข้าบาร์ไหมคน เวลาเกิดภัยมามันจะวิ่งเข้าเธคเข้าบาร์ไหม มันก็ต้องหาที่พึ่ง ที่คนไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิกัน เพราะเป็นแหล่งบุญ สถานที่เหล่านี้ เป็นสถานที่อยู่ของ คนมีบุญ เข้าใจยัง เทพเทวดาอินทร์พรหมยมยักษ์ทั้งหลายอ่ะ เขามาเพื่ออนุโมทนาบุญ พอเกิดเหตุเพศภัยเข้ามาปุ๊บ เขาก็ต้องลงมาช่วยประชาชน ผู้สร้างบุญ มันจะเข้าใจไหมเนี่ย ว้าย
เข้าใจอยู่
นี่แหละถึงได้สร้างเอาไว้ ไม่ใช่อยากสร้าง แต่เป็นหน้าที่ต้องสร้าง เพราะเห็นคนมันยังโง่อยู่เนี่ย มันยังพึ่งตัวเองไม่ได้ เฮ้ย มันน่าโมโหไหมเนี่ย <laughs> เนี่ยพวกเราต้องมองให้เข้าใจในสิ่งที่ทำเนี่ย พ่อไม่อยากทำหรือ อยากทำหรือไม่อยากทำหรอก เข้าใจนะ ที่พาทำเนี่ยนั่นแหละคือแหล่งหลบภัยละ แม้แต่ถ้ำแม้แต่สถานที่ต่างๆ เป็นสถานที่เนี่ย ที่คนทั้งหลายมาปฏิบัติธรรมตายไปปุ๊บเขาก็ต้อง รักษาสถานที่เขา ที่เขาสร้างถ้าเขายังไม่เข้าสู่นิพพาน เข้าใจยัง ถึงเขาเข้าสู่นิพพานความดีทั้งหลายก็จะมาหลอมรวมกันช่วยโลก เข้าใจจุดไหมล่ะทีเนี้ย พุทธมหาพุทธะทั้งหลายพระอรหันต์ทั้งหลายหรือว่าเทพเทวดาทั้งหลายก็ต้องมาช่วยโลกเอาไว้ ให้คนดีๆทั้งหลายได้อยู่ในโลกนี้ ถึงมีชีวิตรอดอะถ้าพวกเราพึ่งตัวตนเองไม่ได้ข้าวไม่มีกินทำยังไง ทีเนี้ยจะอยู่ได้ไหมล่ะ โรคเกิดขึ้นจะทำยังไงจะอยู่ได้ไหมเล่า นี่แหละถึงได้พาพวกเราฝึก ไม่ใช่บังคับขู่เข็น แล้วแต่ใครจะมีบุญก็แล้วแต่ใครจะมีปัญญา เข้าใจว่าถ้ามีปัญญาถ้ามีบุญเขาก็มาเอง สิ่งสำคัญคือพวกเราต้องทำให้ได้ก่อน เข้าใจจุดไหม พวกเรานี่แหละที่ได้ยินได้ฟังนี่ทำได้หรือยัง พร้อมที่เป็นผู้ให้เขาหรือยังพร้อมที่จะเสียสละหรือยัง พ่อบอกพวกเราแล้วว่าถ้าเกิดเหตุเพศภัยอะไรก็ได้ในโลกนี้ ถ้าประทังชีวิตคือกินได้หมด ยอดไม้ก็กินได้อะไรก็กินได้ ถ้ามันมีพิษเราก็สามารถคลายพิษออก เข้าใจยัง ยกเว้นอย่าไปกินเนื้อเขา เพราะทุกชีวิตเขาล้วนแต่หวงแหนชีวิตของเขา มันจะเกิดภัยกับตัวเอง เข้าใจยัง เพราะทุกดวงจิตเนี่ย ก็ย่อมรักชีวิตของเขาเป็นธรรมดา เพราะทุกดวงจิตล้วนแต่เป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายพวกเรา ล้วนแต่เป็นญาติเป็นมิตรเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่กันมาก่อน อย่าได้เบียดเบียนเขา นี่แหละพลังงานของทั้งสามโลกเนี่ย ก็จะลงมาคุ้มครองป้องกันพวกเราเอาไว้ถ้าพวกเราจิตแบบนี้ คนชั่วช้าสามานทั้งหลายทั้งปวงที่ทำบาปอยู่นั่นน่ะ เขาก็จะปิด ไม่คนเหล่านี้หรือว่าจิตวิญญาณเหล่านี้มาสร้างเหตุเพศภัยให้กับ โลกของเราอีก มองเห็นไหมเนี่ย คือมันต้องแยกกันแล้วทีเนี้ย จะไม่มีคลุมเครืออีกแล้วจะไม่มีสีเทาๆอีกแล้ว นั่นแหละยุคศิวิไลมันที่เกิดขึ้นได้ เข้าใจไหมภัยนั่นแหละ จะมาเป็นตัวคัดแยกกันกอง ภัยพิบัติทั้งหลายนั่นแหละ กลั่นกรองดวงจิต นะระหว่างคนมีบุญกับคนบาป คนบุญกับคนบาปจะอยู่ต่างกันแล้วตอนเนี้ย ไม่ใช่มานั่ง มั่วสุมกันอยู่ จะแยกกันแล้วนี่ คนที่เข้าวัดก็เข้าคนที่จะไปเรื่องของเราเขาก็เรื่องของเขาละ นั่นแหละมันจะโดนคัดกลั่นกรองออกโดยภัย คนที่เห็นภัย คนที่มีบุญคนที่มีปัญญา เขาก็จะยกระดับจิตของเขามาเอง มันไม่เกี่ยวกับรวยกับจนแล้วตอนเนี้ย เข้าใจจุดเขาว่าไม่เกี่ยวกับรวยจนไหม มันเกี่ยวกับฉันจะมีชีวิตรอดอย่างไร ฉันจะใช้ชีวิตอย่างไรต่อไปเนี่ย มันไม่เกี่ยวกับรวยกับจนแล้ว รวยจนไม่มีความหมายสำหรับยุคนั้นแล้ว เพราะทุกคนล้วนแต่ต้องการบุญ ต้องการบุญเพื่ออะไรก็เพื่อไปสวรรค์เพื่อไปนิพพาน เพื่ออนาคต เพราะคนมันจะเกิดปัญญาขึ้น เข้าใจคนเกิดปัญญาไหมล่ะ มันรู้ดีรู้ชั่ว นั่นแหละเขาเรียกคนเกิดปัญญา รู้บาปรู้บุญ รู้คุณรู้โทษ เมื่อมันรู้อย่างนี้แล้วนี่ เรื่องอะไรเขาจะไปทำบาป เรื่องอะไรมันจะไม่เบียดเบียนคนอื่น ไอ้ที่มันเบียดเบียนคนอื่นเพราะมันไม่รู้ เข้าใจเหรอมองออกไหมมองออกไหมตรงนี้มองออกไหม ภัยเกิดขึ้นทีนี้มัน เห็นชัดเจนแล้วโอ้บาปมันเป็นอย่างนี้เอง บุญมันเป็นอย่างนี้เอง คนบุญทั้งหลายคนที่เริ่มมีปัญญาทั้งหลายนี่ เขาก็จะหันมาสร้างบุญอย่างเดียวแล้วทีเนี้ย เรื่องอะไรเขาจะไป ทำความวิบัติให้กับตัวเองถูกไหม ทุกคนก็ล้วนแต่สะสม ความดีใส่ตัวเองตลอด เพราะสะสมความดีความดีความดีขึ้นกับตัวเอง อ้าว ที่รองรับบุญก็ไม่ค่อยมีแล้วทีเนี้ย เพราะต่างคนก็ต่างสะสมบุญตัวเองถูกไหม คือทำความดีมีแต่ให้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  นั่นแหละเขาเรียกว่ายุคศิวิไลมันเกิดขึ้น เพราะต่างคนต่างทำความดี มันไม่มีการเบียดเบียนกัน มันก็เลยอยู่กันอย่างมีความสุข ไปอยู่ที่ไหนก็ เรียกคนโน้นกินข้าวเรียกคนนี้หาโน่นหานี่มาต้อนรับเขา เพราะอยากทำบุญ เห็นยุคพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราไหมล่ะ แขกไปไทยมาเรียกกินข้าวได้ ใช่ไหม อย่างน้อยๆก็หาน้ำหาท่ามาให้แล้ว คนเดินทางไกลมาเหนื่อย แม้แต่น้ำ ก็ไม่ต้องซื้อ เพราะเมื่อก่อนเขาบอกน้ำนี่ ขายไม่ได้แน่นอน ทุกวันนี้นะน้ำขายดีที่สุดถูกไหม นี่แหละเขาว่าวิบัติแล้ว แม้แต่น้ำยังซื้อเลย เมื่อก่อนปู่ย่าตายายของเรานี่มีน้ำเป็นถังเลยใช่ไหม เป็นตุ่มเลยใช่ไหม ใครมาก็ตักกินได้เลยใช่ไหม โน่นไปหามาเป็นกิโลโน่น เพื่อมาอะไรเพื่อให้คนได้กิน ข้าวปลาอาหารคนมานี่รีบยกมาให้เลย เพราะเขาเหนื่อย แขกไปไทยมาไม่จำเป็นต้องญาติพี่น้องเลย เห็นคนหน้าใหม่ๆมานี่ รีบต้อนรับกันเลย เขาไม่ได้แรงแข่งข้างแข่งสงสัยแล้วว่าโจรหรือผู้ร้าย นี่แหละเขาเรียกว่ายุคศิวิไลมันจะเป็นอย่างนี้ มันเกิดขึ้นแล้วในอดีต แต่มันยังไม่ถึงที่สุดของมัน ตอนนี้มันพลิกผันเข้ามานี่ มันมาสร้างความระยำ มันสร้างเหตุเพศภัยให้กับตัวเอง เพื่อกับสังคม ทำให้ภัยมันเกิดขึ้น มันต้องผ่านวิกฤตตัวนี้ไปก่อน แต่เราไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ยังไงมันต้องเกิดเข้าใจยัง เรา ที่ คนดีทั้งหลายก็ต้องได้รับอันตรายเหมือนกัน ถ้าภัยมันเกิดถูกไหม นี่แหละเราถึงพยายามไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิเจริญภาวนาสร้างคุณงามความดีและแผ่เมตตาออกไป เพื่ออะไร เพื่ออย่างน้อยๆก็ค่อยมีสถานที่สักสถานที่สองสถานที่สามสถานที่สี่สถานที่ หรือน้อยๆก็อย่างประเทศไทยนี่ ให้ได้เป็นที่พึ่งของคนทั่วโลกได้ไหม นี่คือ สิ่งที่มอง ให้มีสักจุดหนึ่งได้ไหมที่ ภัยมันเกิดขึ้นมากมาย สักจุดหนึ่งได้ไหมที่หลอมรวมพลังบุญทั้งหลายเนี่ย มองอย่างนี้ถึงพาพวกเราทำ เห็นยัง หลอมรวมเอาพลังบุญทั้งหลายเนี่ยมาคุ้มครองปกป้องโลกเอาไว้สักจุดหนึ่ง เห็นไหมอเมริกาก็ดีรัสเซียก็ดีจีนก็ดีต่างฝ่ายก็ต่าง มีสงครามถูกไหมตอนนี้ ก่อสงครามอยู่ใช่ไหม นี่แหละพวกเราคนดีทั้งหลายเนี่ยเพื่อไม่อยากให้มันเกิดสิ่งเหล่านี้ นอกจากภัยวิบัติแล้วเรายังมาหาฆ่ากันเองอีกหรือ เข้าใจยัง เราก็เลยสวดมนต์ไหว้พระอธิษฐานจิตอย่าให้ภัยพวกนี้มันเกิดขึ้นเลย แค่ภัยพิบัติเนี่ยภัยทางธรรมชาตินี่แหละเราก็จะเอาตัวรอดหรือไม่ <laughs> เข้าใจยัง แล้วเลยมันด่ามาว่ามาติดตำหนิติเตียนมาใส่ร้ายป้ายสีกันมาทำทุบตีกันอีกทำไม อ่ะถูกไหม โอ้ นี่แหละคือความโง่ของคนไม่รู้จะพูดยังไง เพราะความไม่เข้าใจ ถูกไหมล่ะ นี่แหละพอภัยเกิดขึ้นนะเขาถึงจะเห็นทุกข์ไง บอกแล้วธรรมะของพระเจ้าทุกข์กับความดับทุกข์ถูกไหมล่ะ มันก็ต้องหาทางออกใช่ไหม นั่นแหละไอ้วิธีหาทางออกนั่นแหละคือการทำความดี เข้าใจยังทีนี้ คือความขยันและอดทน ความเพียรมันจะได้เกิดขึ้นสร้างความดีต่อไป เพราะไม่ได้กลัวอะไรเลยนะเพราะผู้รู้ว่า ถ้าภัยเกิดขึ้นยังไงมันก็ต้องขยันเองมันต้องทำเอง เพราะมันกลัวตาย เข้าใจยัง นั่นสิ่งที่ทำทุกวันนี้ก็คืออย่างนั้นก็รู้อยู่แล้ว มันต้องสบายอยู่จ้างมันก็ไม่ทำหรอกใครอ่ะ กินอิ่มนอนหลับนี่ใครอยากทำไม่มีหรอกถูกไหม ก็ โน่นละ ภัยจี้ตูดมานั่นแหละ เดี๋ยวก็ดิ้นเองแหละ มันเป็นสัญชาตญาณแม้แต่สิงสาราสัตว์ใช่ไหม เข้าใจยัง แม้แต่หมามันยังหาที่พึ่งเลยใช่ไหม มองออกไหมเนี่ย เพราะฉะนั้นไม่กลัวใครจะทำหรือทำใครจะรู้ไม่รู้ไม่ใส่ใจมัน เข้าใจยัง ถ้าภัยเกิดขึ้นบอกแล้วแม้แต่หมายังหาที่พึ่ง เพราะฉะนั้นเราทำเอาไว้ นั่นเขาเรียกว่าใช้ปัญญาถูกไหม ไม่ได้ข่มขู่ใครนะ ใช่ปะ พูดให้คนทั้งโลกได้ฟังใช่ไหม มองออกไหมเนี่ย วันนี้มันอาจจะนั่นหน่อยนะเพราะมัน อยากระบาย เพราะคนไม่เข้าใจ เข้าใจได้ พอเข้าใจแล้วในนี้ สมควรเก็บเวลาแล้วจะได้ทำวัด